สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ป สี่ โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบ ปี สปชนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเรียงลำดับทศนิยมนะคะ การเรียงลำดับทศนิยมเนี่ยจะสืบเนื่องจากเมื่อวานก็คือถ้าเราเปรียบเทียบทศนิยมได้ เราก็จะเรียงลำดับได้นะคะ โดยการตามลำดับตามนี้ค่ะ การเรียงลำดับทศนิยมเนี่ยก็เหมือนการเรียงลำดับจำนวนทั่วไปนะคะ ก็คือจะมีการเรียงจากน้อยไปมาก หรือมากไปน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวโจทย์ที่ครูเขาสั่งมา นักเรียนจะต้องอ่านคำสั่งด้านบน ก็คือแบบนี้ตัวบนเนี่ยว่าเขาสั่งให้เรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยนะคะ การเรียงลำดับนักเรียนก็ต้องเปรียบเทียบก่อนว่าตัวไหนน้อยสุดโดยการดูตำแหน่งใช่ไหมคะ หน้าจุด หน้าจุดเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน เราจะไม่เปรียบเทียบกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ใช่ไหมคะ ศูนย์ เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันแบบนี้ให้ไปดูทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก่อน ตำแหน่งที่หนึ่งของเราเป็นสี่ เป็นหก เป็นห้า ดูซิตัวเลขไหนน้อยสุด สี่น้อยสุดเด็กๆก็เขียนเลย ศูนย์จุดสี่หก ตัดทิ้งไปก่อน รองลงมาตัวที่น้อยรองลงมาคือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะ เพราะว่า หก กับ ห้า เนี่ย หก มากกว่าอยู่แล้ว ศูนย์จุดห้า ตัดทิ้งนะ แล้วตัวสุดท้ายก็ ศูนย์จุดหกสี่ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง ตัวล่าง อ่ะ บรรทัดที่สอง ข้อที่สอง เด็กๆก็ดู แปด หน้าจุด เหมือนกันอีกแล้ว ดูไม่ได้ เด็กๆก็ต้องไปเปรียบเทียบทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก่อน ตำแหน่งที่หนึ่งของหนูเป็นห้า เป็นเก้า เป็นเก้า เห็นอยู่แล้วว่าใครน้อยคะ ห้าน้อยใช่ไหมลูก ตัดนี่เลย แปดจุดห้าเก้าหก เสร็จแล้วเจอเก้าเหมือนกันในตำแหน่งที่หนึ่งเปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องไปดูตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นหกกับตัวที่ไม่ได้เขียนคือศูนย์ใช่ไหมคะ ใครน้อยคะ หกกับศูนย์ ศูนย์ก็เป็น แปดจุดเก้า แล้วก็ แปดจุดเก้าหก ตามลำดับนะคะ เด็กๆคะ เราจะไม่ดูตัวเลข ไม่นับว่า อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้มีสี่ตัว อันนี้มากกว่าสองตัว ไม่ใช่ เราจะดูที่ตำแหน่งของเขานะคะ เห็นไหมลูก ตัวเลขตัวนี้มีแค่สองตัวเอง ยังมากกว่าตัวเลขสี่ตัวเลยเห็นไหมคะ ค่อยๆดูนะคะ อ่ะ ทีนี้ไปดูข้อนี้บ้าง ข้อนี้บอกว่าให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ มากไปน้อยเด็กๆก็ดูเหมือนเดิมลูก แต่หาตัวที่มาก ข้างหน้าเป็นหนึ่งร้อยเหมือนกันเลย ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยเหมือนกันก็เปรียบเทียบไม่ได้ ก็ไปดูทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นเก้า ใครมากคะ อ่า เก้ามากใช่ไหมลูก ไปเจอเก้า สองตัวเลย ก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้ ตำแหน่งที่หนึ่ง ก็ไปดูตำแหน่งที่ส อง ตำแหน่งที่สองเป็นศูนย์กับศูนย์ เปรียบเทียบได้ไหมคะ ไม่ได้อีกแล้ว ก็ไปดูตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามเป็นสองกับศูนย์ ใครมากล่ะ สองมาก ก็ส่งผลให้ตัวนั้นมากไปด้วย หนึ่งร้อยจุดเก้าศูนย์สอง ตัดทิ้ง เสร็จแล้วเราลงมากรองลงมาก็คือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเป็นศูนย์กับเก้าใช่ไหมคะ เก้ามากกว่าอยู่แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยจุดเก้า และตัวสุดท้ายคือ หนึ่งร้อยจุดศูนย์สองเก้า เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เด็กๆดูค่ะ โจทย์สั่งมากนะ จำไว้ว่ามาก ดูให้ดี มันถามทั้งมากทั้งน้อยเลยนะ เมื่อกี้ถามน้อยไปมาก อันนี้ถามมากไปน้อย มาก สี่ มีหก มีหก สี่ตัดทิ้งไปเลย น้อยสุดอยู่แล้ว ใช่ป่ะ ตำแหน่งที่หนึ่ง เปรียบเทียบไม่ได้เพราะเป็นหกเหมือนกัน ก็ไปดูตำแหน่งที่สอง เป็นเลขอะไรคะ สี่กับหก ใครมาก หกมากก็ให้เป็น ศูนย์จุดหกหก เป็นขั้นลำดับที่หนึ่ง และรองลงมาเป็น ศูนย์จุดหกสี่ ใช่ไหมคะ และตัวสุดท้ายก็เป็น ศูนย์จุดสี่หก นั่นเอง ต่อไปข้อหนึ่งค่ะ มันไม่ยากใช่ไหมลูก ค่อยๆดูนะ ก็คือหน้าจุดเป็น สองร้อยสิบ เท่ากันหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวครูทรายแบ่งก่อนเดี๋ยวหนูงง แบ่งนี้เนาะ นี่นะ เป็นจำนวนนี้นะ อ่ะ เสร็จแล้วทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งลูก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เขาหาตัวมากใช่ไหมคะ ตัวนี้ยังไม่ต้องไปดูมันหรอก มันเป็นตัวสุดท้ายเนาะ เพราะว่ามันเป็นศูนย์ไง อ่า เสร็จแล้วก็มาดูสามตัวนี้ ไปดูทศนิยมตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะ เพราะตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเจ็ดหมดเลย ตำแหน่งที่สอง ระบายสีชมพูแล้วกัน ตำแหน่งที่สองมีเลข ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ใครมากคะ อ่า หนึ่งมาก เด็กๆก็เอาตัวนี้มาตอบก่อนเลย เป็นตัวที่หนึ่ง สองร้อยสิบจุดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ ลองลงมามันมีสองตัว ตำแหน่งที่สองเป็นศูนย์เหมือนกัน เปรียบเทียบไม่ได้ ก็ไปดูตำแหน่งที่สาม แต่บังเอิญตัวหน้าไม่มีตำแหน่งที่สาม มันคือศูนย์ใช่ไหมลูก ตำแหน่งที่สามของเขาเป็นหนึ่ง นี่ไง มากรองลงมานะคะ สองร้อยสิบจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง และรองลงมาก็เป็น สองร้อยสิบจุดเจ็ด เพราะว่าตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเจ็ด ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นศูนย์ นี่คือตัวสุดท้ายเนาะ สองร้อยสิบจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด เสร็จแล้วค่ะ การเรียงลำดับฟังนะลูกนะ เรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากขึ้นอยู่กับโจทย์ด้านบนที่เขาสั่งดูดีๆ แล้วการเปรียบเทียบเด็กๆก็ดูหน้าจุดก่อน ถ้าหน้าจุดเหมือนกันก็มาดูหลังจุดทีละตำแหน่งนะคะ ต่อไปอีกสักรูปแบบหนึ่งก็คือเขาบอกว่าให้เด็กๆอ่ะเติมตัวเลขลงไปในช่องว่าง โดยการเติมเนี่ยจะต้องเรียงลำดับจากน้อยไปมากด้วยนะ ดูโจทย์ด้วยนะลูกว่าในหนังสือแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยเขาสั่งว่าไง น้อยไปมากนะ ครูทรายก็ดูสิบสี่เหมือนกันเลย ครูทรายก็ไปดูตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งนี้เป็นห้า ตำแหน่งที่หนึ่งนี้เป็นหก อุ้ย ตำแหน่งนี้ที่ที่หนึ่งเป็นแปด ตรงนี้ต้องเป็นเจ็ดแน่เลย ครูทรายก็ใส่เลย สิบสี่จุด เจ็ดศูนย์เก้าก็ได้ คือเขาบังคับนี่ไง เรียงจากน้อยไปมาก อันนี้น้อยไปมากจริงๆ เห็นไหมลูก เห็นปะ แต่ตัวเลขตรงเนี้ย สองตำแหน่งเนี้ยใส่เลขอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ต่อไปข้อสองลูก เรียงจากน้อยไปมากเนาะ มี ห้าจุดห้าจุดแปดจุดเก้า อุ้ย ตรงนี้ครูทรายเขียนเป็น ศูนย์จุดหก หรือ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้ใช่ไหมคะ อ้าว ใส่เลย ศูนย์จุดหกสอง ก็ได้ หรือจะเป็นบางคนชอบเจ็ดก็ ศูนย์จุดเจ็ดหก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปอันนี้บ้าง มี สามจุดสอง แล้วก็ไป สามจุดสาม แล้วก็ไป สามจุดสี่ อ้าว มันเรียงไปแล้วทำไงคะครู เด็กๆก็ไปดูทศนิยมตำแหน่งอื่น เนาะ อย่างนี้ ก็จะเป็น สามจุดสอง นี่แหละ แต่เอาศูนย์มาช่วย เป็น ศูนย์สอง อย่างเงี้ย หรือนี่ไง สามจุดสอง เนี่ย สามจุดสองศูนย์สอง ก็จะมากกว่าตัวนี้ใช่ไหมคะ แต่มันก็ยังน้อยกว่าตัวนี้ใช่ไหม คือการเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมคะ ตัวนี้เหมือนกันเราก็ลอก สามจุดสาม มาก่อน แล้วก็ใส่ตัวเลขเพิ่มเข้าไป ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้ ศูนย์ เก้า ก็ได้ แต่มันก็ยังน้อยกว่า สามจุดสี่ จริงไหมคะ สามจุดสาม อ่า ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ข้อนี้ครูทรายยกแบบฝึกหัดมาเฉลย ฟังนะคะ เพราะว่าเด็กๆอาจจะสับสนเนาะ เหมือนเดิมลูก แต่อันนี้เขาให้เติมเลขโดด เลขโดดคือเลขตัวเดียว เลขโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ย เติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้า แล้วเรียงลำดับจากมาก อ่ะ ข้อนี้สั่งว่ามากไปน้อย หนูดูลูก ดูก่อนนะ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเก้า ตำแหน่งที่หนึ่งไม่รู้ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นแปด เป็นแปด เด็กๆดูสิลูก มาก มากนะ ตรงนี้เป็นเลขเก้าใช่ไหม ตรงนี้เป็นเลขอะไรดีอะ เป็นเก้าได้ไหม ถ้าเติมเก้าใช่ไหมลูก ดูนะ ถ้าเติมเก้า ศูนย์จุดเก้า ห้า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ได้สิ เพราะว่ามาก แล้วก็ น้อยรองลงมา แล้วก็น้อย ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเก้านะ อ่ะ เติมเก้าลงไป ครูทรายเติมปากกาแดงก็ได้ หนูเติมปากกาน้ำเงินก็ได้นะลูกนะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ อันนี้มาก แล้วก็อันนี้มากรองลงมานะ ก็คือนี้มากสุด แล้วก็น้อยรองลงมาต่อไป ศูนย์จุดแปด กับแปด เอ๊ะ แปดจุดแปด กับแปด ตรงเนี้ย เปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมคะ หนูก็ต้องไปดูตำแหน่งที่สองเนาะ ตัวนี้ต้องมากกว่าใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นเลขแปด แล้วตัวนี้มากกว่าก็ต้องเป็นเลขเก้าไงคะ เติมลงไปแล้วเช็คดูก่อน เก้า มากกว่าแปด ถูกต้อง อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนี่มั่งมากไปน้อยนะ ตัวนี้เก้าเอ้ย ตัวนี้เก้านะ เก้าเหมือนกันหมดเลย แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเก้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันจะเป็นสิบไม่ได้แน่ๆ เก้า เสร็จแล้วไปดูตำแหน่งที่สองลูก อันนี้เป็นเจ็ด อันนี้เป็นสาม โอเคผ่านเนาะ ต่อไปตรงนี้เป็นสาม ตรงนี้ต้องน้อยรองลงมาลูก สาม ตรงนี้ก็ต้องเป็น สองไง ค่อยๆดูทีละตำแหน่งแบบนี้ค่ะ อันนี้เฉลยนะ เขียนลงไปได้เลยค่ะ หน้าสามสิบ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสิบ นะคะ แบบฝึกหัด อ่ะ ภาระงานวันนี้คือทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบ นะคะ ให้เรียบร้อย แล้วถ่ายรูปส่งมานะคะ สำหรับงานเมื่อวานนะลูก มีสองอย่างนะคะ คือในสมุดและแบบฝึกหัดเนาะ บางคนส่งครบแล้ว บางคนยังถ่ายรูปส่งไม่ครบ ถ่ายส่งให้ครบนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ